สวัสดีครับท่าน ผู้ชมครับ วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการผูก เงื่อนนะครับเรียกว่าเงื่อนผูกร่นนะครับ ซึ่งประโยชน์ของเงื่อนผูกร่นนั้นนะครับ ก็ มีไว้เพื่อใช้สำหรับ การลดความยาวของเชือกลงนะครับ เราไม่อยากจะตัดเชือกนะครับ หรือว่าเชือกที่เราจะใช้นั้นมันขาดนะครับ เราก็เอามาร่นให้มัน สั้นแล้วก็เพื่อสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็การลากจูงต่างๆ เป็นการเสริมแรงในส่วนที่เชือกนั้นชำรุดลงไปนะครับ วิธีการนะครับท่านครับ ท่านเราก็ดูนะครับวิธีการอันนี้ ก็จะ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเชือกตรงนี้ขาดนะครับ ตรงนี้ขาดหรือว่าตรงนี้ชำรุดนะครับ เราก็จะ ถอดเลยครับ ให้เห็นเลยครับ นี่ นี่นะครับปึ๊บนี่ครับ นี่เป็นเชือกเส้นเดียวนะครับ เป็นเชือกเส้นเดียว ถ้าเกิดว่า อย่างตรงนี้นะ นะครับ แล้วก็ ปรับเชือกเป็นแบบนี้ครับทำเป็นสามในเชือกเส้นเดียวเนี่ยทำเป็นสามเนี่ยให้มันเป็นสามเส้นคู่กันแบบนี้นะครับนี่ อันนี้เป็นเชือกเส้นเดียวนะครับ แล้วก็ เอาปลายเชือกอีกข้างหนึ่งนะครับ ปลายเชือกนะครับปลายปลายเชือกอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็มาสอดแบบนี้ครับนี่ง่าย ๆเลยนะครับปึ๊บนี่ครับ แล้วก็ เอาสอดเข้าในรูของตัวเองนะครับ นี่นี่ปึ๊บนี่ ดึงไปนะครับ นี่ นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ <coughs> ก็เอาปลายเชือกของข้างนี้นะครับนี่ เชือกข้างนี้นะครับปลายเชือกนะครับ สอดเข้าไปข้างล่างนะครับ สอดป้ายนะสอดสอดข้างล่างนี้ เดี๋ยวนะให้เห็นชัดๆครับ นี่สอดเข้ามาปุ๊บนี่ครับ นี่ครับ ก็ เอาปลายเชือกนะครับ มาสอดเข้าใต้รูของตัวเองนะครับ ดึงมาดึงมาให้เห็นเลยนะครับ นี่ครับ ดึงมาด้านข้างดึงออกด้านข้าง นะครับ เชือกตรงนี้นะครับที่เขามีปัญหาเรื่องขาดเรื่องอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จับสองข้างดึงแบบนี้นะครับ มันก็จะสามารถช่วยให้ เชือกตรงนี้ที่มีปัญหาเรื่องชำรุดนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้อีกนะครับ ใช้งานได้อีกหรือเชือกมันยาวเกินไปแล้วก็ผูกร่นให้สั้นสั้นลงนะครับเนี่ยร่นให้สั้นลงนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้โอเค นะครับเอาเอามาอีกครั้งนึงนะครับ <coughs> ทำเป็นสามเส้นครับท่านครับ นะฮะทำเป็นสามเส้นนะครับ แล้วก็ <coughs> สอดนะครับนี่ตายมานี่ สอดนี่แล้วก็สอดเข้าในตัวเองครับ ครับ ดึงไปด้านข้างนะครับ แล้วตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ยาวนะฮะ ก็ สอดนี้ครับ นี่ สอดนี้ นะครับ แล้วก็ม้วนมานี่ ดึงตัวเองแบบนี้นะครับ ปลายมันยาวนิดนึง นะครับนี่ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับแล้วก็ดึงสองข้างนะครับไปเชือกสองข้างเข้าไปครับ ไอ้พวกที่เราล่นไว้ก็จะไม่ ไม่หายนะครับก็จะยังอยู่นะครับก็จะเป็น นี่คือการผูกร่นนะครับนี่คือการผูกร่น ท่านสามารถที่จะ ศึกษาดูได้นะครับวิธีการง่ายๆทำตามได้เลยนะครับ โอเคขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ติดตามครับ ไว้ครั้งหน้าพบกันในเงื่อนใหม่นะครับสวัสดีครับ